สวัสดีครับพบกับช่อง Apo Channel วันนี้เราจะมารีวิวขนมมิสเตอร์บีสกันนะครับ
นี่นะครับ สั่งมาแล้วขนมมิสเตอร์บีสรส milk chocolate แล้วก็รส milk
ร้านเป็นรสเนยถั่วกับรสนมช็อกโกแลต
โอเค เดี๋ยวเรามาชิมดูกันเลยครับอาโปแกะเลยครับ
Feastables
ขนม Feastables ใช่ไหม
ใช่ Feastables
โอเคของมิสเตอร์บีสนะครับ
ถ้าเกิดโดนความร้อนมันจะร้อนเลย เราต้องเอาไว้แค่
ชิมดู
มีความแบบ อร่อย หวานด้วยแม้น้ำตาล
มันเหมือนช็อกโกแลตบ้านเราไหม หรือว่าอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
อ๋อ
10นะครับผมให้ไปเลย 9.5 Feastables เป็นรสเนยถั่วครับของมิสเตอร์บีส เรามาลองกันครับว่าอร่อยไหม อร่อยมากเลยครับให้ไป9คะแนนเหมือนกันครับ คลิปแล้วนะคะสำหรับการลองกินช็อกโกแลต Feastables ขอให้ทุกคนกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะคะบ๊ายบาย